พอสัตว์ใหญ่นะครับอย่างไดโนเสาร์เนี่ยนะครับพอไม่สามารถหาเนื้อมากินได้ ไดโนเสาร์จะกินเนื้อตัวเองครับจะกินกันเองแล้วก็จะกินเนื้อตัวเองจะกินหางตัวเองกินแขนตัวเองจะกินตัวเองครับ ผมเชื่อว่า สงครามรัสเซียกับยูเครนเที่ยวนี้ เราจะเจอดอกที่3ตอนนี้ไม่ใช่ MDP ครับ ไม่ใช่ Master of Double Plan ครับ เราจะเจอ MTP ครับ Master of Triple Plan ครับ แผนที่3นี้นะครับ ถ้าสงครามยังต่อไปแล้วยังกดดันกันรัสเซียยังกดดันหรือประเทศสนธิสัญญาอาเซี่ยงไฮ้ยังสามารถกุมความเหนือกว่าแล้วกดดันต่อไปนะครับ ดอกที่3สหรัฐอเมริกาจะแตกเป็นประเทศต่างๆมากกว่า10ประเทศครับ ผมอธิบายอย่างนี้ครับ อธิบายในแนวความคิดของ นักการทหารฝ่ายจีนที่มองจักรวรรดินิยม Gang of London กับ Gang of Washington แบบนี้นะครับ ในสมัยสหภาพโซเวียตรัสเซียมิคาเอลโกบาชอฟเนี่ยทำไมสหภาพโซเวียตรัสเซียถึงต้องแตกเป็นตั้ง10กว่าประเทศล่ะครับ เหตุผลก็เพราะว่าการคลังล้มละลาย ไม่มีเงินจ่าย เจ้าหน้าที่ของรัฐเลย นะครับ หนี้สินติดเต็มไปหมดครับสุดท้ายสหภาพรัฐโซเวียตรัสเซียก็แตกเป็น10กว่าประเทศ แต่ถ้าหากว่านักการเงิน นะครับ เอาเครื่องคิดเลขมากดตัวเลขดูนะครับ ถ้ากดตัวเลขดูว่าณวันนี้เนี่ยนะครับ อเมริกาติดหนี้คนทั้งโลกเป็นเงินเท่าไหร่ ก็จะเห็นเลยว่าณวันนี้เนี่ย ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นหนี้ประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยนะครับ มากกว่าหนี้ที่สหภาพโซเวียต ที่ต้องแตกเป็นประเทศต่างๆ10กว่าประเทศเนี่ยมากกว่าหลายสิบเท่าตัว นะครับแต่ว่าอเมริกาใช้สิทธิเป็นผู้ชนะสงครามโลกครั้งที่2สามารถพิมพ์ธนบัตรได้ โดยที่ไม่มีทองคำสำรอง แล้วก็ใช้ระบบการเงินโลกที่ตัวเองกำหนดขึ้นมาแล้วได้เปรียบ แต่เวลานี้เราอย่าลืมนะครับ ประเทศสนธิสัญญาเซี่ยงไฮ้มีประชากรรวมกัน มากกว่าครึ่งหนึ่งของโลกครับ นะครับจะใช้ระบบการเงินของตนเองแล้วครับ นะครับจะใช้ระบบการเงินของตนเอง ประเทศที่อยู่ในอานัตของจักรวรรดินิยม ทุนนิยม แก๊งลอนดอนกับแก๊ง วอชิงตัน นะครับ มีการ sanction กันจริงๆนะครับ สินค้าส่งออกของรัสเซียส่วนใหญ่คือสินค้าอุปโภคและบริโภคนะครับ โดยเฉพาะแก๊สกับน้ำมัน เราดูประชากรครับ ว่าประชากรทั้งสองฝ่ายเนี่ยประชากรในประเทศทั้งสองฝ่ายนี้ประชากร ฝ่ายไหนมากกว่ากัน นะครับ เราจะเห็นเลยว่าประเทศสนธิสัญญาเซี่ยงไฮ้มีประชากรมากกว่าประเทศของฝ่ายนั้นอีก นะครับ เพราะฉะนั้นการ sanction ครั้งนี้ ไม่ได้ผลครับ แต่ถ้ารัสเซียตอบโต้ด้วยการไม่ขายให้ด้วย ตอนนี้ตายครับ เพราะว่าประเทศที่ภายใต้ร่มเงาของจักรวรรดินิยมแก๊งลอนดอนกับแก๊งวอชิงตัน คือประเทศที่เคยเป็นยักษ์ใหญ่แล้วก็ถือกระบองไล่ฟาดคนคนนี้เท่านั้น คนรุ่นปัจจุบันของประเทศพวกนี้ กราบเรียนได้เลยครับ ไม่เคยผ่านทุกข์เข็ญครับ ทำมาหากินไม่เป็น ได้แต่เอาเปรียบพลโลก เพราะฉะนั้นผมขอจบ คลิปที่ 4 นะครับ เรากำลังจะได้เห็น MTP ในไม่ช้าครับ Master of Triple Plan ครับ ดอกที่ 3 ของสงครามครั้งนี้ครับ และสงครามครั้งนี้จะจบลงด้วยชัยชนะของรัสเซียอย่างแน่นอน แล้วก็จะเริ่มต้นการล่มสลายของจักรวรรดินิยม Gang of London กับ Gang of Washington สวัสดีครับ